เครื่องหมายของคนที่รักนบี บรรดาคนดีคนซอและ รักและให้ความสำคัญต่อรอซูลุลลอฮ์ เหมือนดังบรรดาซอฮาบะห์ที่ให้ความสำคัญ ความรักต่อท่านนบีมากยิ่งกว่าความรักที่มีต่อตัวเองซะอีก คำว่ารักเป็นถ้อยคำที่หอมหวานอันงดงามยามได้ยิน คำคำเดียวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง รักคือความรู้สึกที่พูดออกมาจากหัวใจที่สะท้อนให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกรัก ความรักที่มีต่อรอซูลุลลอฮ์ จำเป็นต้องอยู่อันดับแรกๆ เมื่อเทียบกับความรักที่มีต่อสิ่งอื่นๆ นอกเหนือความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ เพราะความรักที่มีต่อรอซูลุลลอฮ์นั้น จะทำให้เกิดความรักต่ออัลลอฮ์อย่างอัตโนมัติ ผู้ศรัทธาจะรู้สึกได้ถึงอีหม่านอันหอมหวาน หากอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่เขารักที่สุด รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวว่า สามประการนี้เมื่อใดมีอยู่ในตัวของคนคนหนึ่ง แน่นอนเขาก็จะพบกับความหอมหวานของอีหม่าน หนึ่งในสามนั้นก็คือการที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เป็นที่รักยิ่งสำหรับเขามากกว่าสิ่งใด ฮะดีษบุคอรีและมุสลิม อัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด หากพวกท่านรักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉัน อัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่าน และจะทรงอภัยให้แก่พวกท่านซึ่งโทษทั้งหลายของพวกท่าน และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ ซูเราะห์อัลอิมรอนอายะที่ 31 อิหม่ามอิบนุกาซีดขณะตัฟซีรอธิบายอายะนี้ ท่านได้กล่าวว่า อายะอันทรงเกียรตินี้ถือเป็นฮากิม ตัวตัดสิน ต่อบรรดาบุคคลที่อ้างว่ารักอัลลอฮ์ แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ดังนั้นพวกเขาเหล่านั้นคือคนที่โกหก มุสาในการอ้างดังกล่าว อ้างว่ารักอัลลอฮ์ และเขาจะถือว่าเป็นคนที่รักอัลลอฮ์ ก็ต่อเมื่อเขายอมจำนนปฏิบัติตามชารีอะห์ และศาสนาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำพามา ทั้งคำพูดการกระทำและสภาพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิหม่ามอันกอดีอิยาตอันยะชูบีได้กล่าวว่า จงทราบไว้เถิดแท้จริงใครก็ตามที่รักสิ่งหนึ่ง แน่นอนเขาก็จะให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น และจะพยายามเลียนแบบทำตามสิ่งนั้นหากไม่เป็นเช่นนั้น ก็หมายความว่าเขาไม่ได้มีความรักต่อสิ่งนั้นจริงๆ คำพูดของเขาเป็นเพียงคำกล่าวอ้างโดยไม่ได้มีหลักฐานมายืนยันอะไรเลย ฉะนั้นคนที่สัตย์จริงในการอ้างว่ารักรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือเมื่อปรากฏเห็นเครื่องหมายข้อยืนยันความรักดังกล่าวอยู่ในตัวเขา เครื่องหมายความรักต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สำคัญคือ การเจริญรอยตามท่านนบี ปฏิบัติอามานตามสุนนะของท่าน ทั้งคำพูดและการกระทำของท่าน ปฏิบัติตามคำสั่งและคำห้ามทั้งหมด พร้อมด้วยการตกแต่งประดับประดาด้วยมารยาทต่างๆ ที่ท่านนบีได้ให้แบบอย่างเอาไว้ ไม่ว่าจะในยามลำบาก ยามทุกข์และยามสบาย ยามคับแคบ ถอดความโดยอิบนุอัฟฟาน อันฮาชิมี เพจอุลามะที่ข้าพเจ้ารู้จัก ขอให้เราทั้งหลายได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่รักรอซูลุลลอฮ์ และรอซูลุลลอฮ์ก็รักเราด้วยเถิด อามีน